สวัสดีครับคุณผู้ชมครับใครๆก็เข้าครัววันนี้กลับมาพร้อมกับเมนูง่ายๆสไตล์เรานะครับหลังน้ำท่วมนะเราก็ยังคงอยู่ในเมนูง่ายๆสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในช่วงวิกฤตน้ำท่วมที่ผ่านมาหลายๆคนก็อาจจะลำบากมากเลยในการทำอาหารนะฮะเราก็เลยเอาไอเดียมาทำอาหารที่มันเตรียมง่ายๆอาจจะไม่ต้อง ใช้ไฟหุงหาอะไรมากมายนะครับวันนี้ที่ผมเตรียมมาให้คุณผู้ชมนะครับเป็นสลัดนะครับเอาใจคุณสาวๆนะครับเป็น Hussey Spinach Salad นะครับกับ Roquefort Cheese นะครับผมส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับผมมี Spinach นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่า Hussey Spinach นะครับมันจะหน้าตา ประหลาดประหลาด <laughs> สำหรับผมนะมันเป็นใบๆอย่างนี้เลยมันก็อร่อยดีแรกๆผมก็ไม่ค่อยชอบนะแต่พอกินกับเมนูนี้อร่อยดีคุณผู้ชมแล้วเรามี Roquefort Cheese นะครับ Roquefort ก็คือ มันก็คือบลูชีสชนิดหนึ่งนะรสชาติเข้มข้นอร่อยมากนะครับถ้าคนไม่ชอบบลูชีสเมนูนี้ก็ดูเฉยๆแล้วกัน <laughs> นะครับผมทีนี้ มันเป็นตัวคลาสสิกมี สลัดละมีชีสละแล้วมันก็ต้องมีตระกูลถั่วด้วยนะฮะผมใช้ pine nut นะฮะอันนี้ผมเอาไปคั่วมาก่อนนะครับให้น้ำมันเขาออกมาให้กลิ่นเขาออกมาหอมนะครับผมแล้วตัวชูโรงของเราที่มาเป็น dressing นะครับก็คือ balsamic vinegar นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป reduce นิดนึงให้เขางวดลงไปหน่อยนึงนะครับแล้วเอามาคลุกเคล้าให้เป็นสลัดต่างกันโอเคมา reduce กันเลยคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเอา balsamic vinegar นะครับลงหม้อแล้วเราก็ตั้งเคี่ยว reduce ให้เขางวดลงนะฮะมันจะมีความข้นเหนียวขึ้นรสชาติก็จะเข้มข้น เปรี้ยวอมหวานนะครับอร่อยมากส่วนตัวแล้วผมชอบเป็นพิเศษนะครับจริงๆแล้วตาม shelf ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำเขาก็จะมีแบบที่ reduce ไว้แล้วขายด้วยแต่แพงมากคุณผู้ชมราคาเขาเป็นแบบ double จาก balsamic น้ำเหลวๆธรรมดาทั่วไปเลยเพราะว่าเขาใช้ปริมาณมากแล้วมา reduce แล้วเขาก็ชาร์จค่า reduce คุณผู้ชมนะดังนั้น reduce เองดีกว่าชัวร์ดีถูกกว่าด้วยเสียเวลานิดนึงแต่ก็ดีครับ homemade อร่อยดีเดี๋ยวผมจะ reduce จนงวดลงประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะเขาจะค่อนข้างข้นขึ้นนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันนะครับเสียเวลาแค่ reduce ที่เหลือก็เตรียมตัวอร่อยได้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ ตัว balsamic reduce เราใช้ได้แล้วนะครับผมไม่ได้ reduce ให้มันข้นเหมือนอย่างที่เคยทำให้ดูนะคราวนี้มันแค่เอาแบบความเปรี้ยวๆออกไปให้มันเหลือแต่รสหวานกลมกล่อมเอาใช้เกลือตัดได้นิดหนึ่งด้วยถ้าคุณผู้ชมต้องการนะครับทีนี้ ได้เวลา คลุกเคล้าเอามันละ อร่อยนะคุณผู้ชมจะบอกให้ ลง balsamic ไปเลย นิดหน่อย นะครับแล้วผมมีน้ำมันมะกอกด้วยคุณผู้ชมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อาจจะใช้น้ำมันถั่วน้ำมันอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับผมวันนี้ใช้มือคลุกไปเลย แล้วเราก็ จะ บีชีสลงมานะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ชีสมันค่อนข้างเซ็ตหน่อยอ่ะโยนเข้า freezer ไว้ก่อนจะใช้ก็ได้นะแต่ว่าอย่าให้มันแข็งโป๊กมาก เพราะว่าชีสพวกนี้ เนื้อเขาเป็นคือมันค่อนข้างออกแบบ นิ่มๆหน่อยมันก็ จะ ดูเละๆนิดนึงนะครับคือรสชาติมันกลิ่นมันบางคนก็รู้สึกว่ามันเละอยู่แล้ว <laughs> ทำหน้าแบบอ้ายไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยจริงๆก็ถ้าเป็นคนที่ทานบลูชีสก็จะชอบ นะครับ นี่โอเคผมลงถั่วมาส่วนหนึ่งก่อนหน่อยนึง ให้เขาคลุกเคล้าอยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวเราโรยหน้าข้างบนโอเคคุณผู้ชมจัดลงจานกันเถอะ นะครับผมเตรียมจานไว้แล้วล่ะ มือผมดูไม่ได้เลยตอนนี้นะครับแต่ว่าเราใช้มือถนัดกว่า โอเคคุณผู้ชม ผมจัด ให้เห็นชีสหน่อยครับ ประมาณนี้ ทั่ว นะ โอเค นี่โรยรอบๆ จัดให้มันดูเบ่งบานหน่อย ชิม อร่อยคุณผู้ชม ขออนุญาต โอเคคุณผู้ชม เช็ดจานให้มัน ดูมีชาติตระกูลนิดนึง นะครับผมจะโรยด้วยพริกไทยดำนิดนึงรอบๆให้มีรส ร้อนๆขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Hussey Spinach Salad กับ Roquefort แล้วก็มี pine nut ด้วยจานนี้คุณผู้ชมไปซื้อเขาเนี่ยเกือบ200เลยนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อโดนมาแล้ว <laughs> แต่อร่อยครับทำกินเองดีกว่า